ไพ่สามใบนี้กำลังส่งสัญญาณมาหาคุณด้วยพลังที่แรงกล้าและอบอุ่นพร้อมกัน มีบางอย่างที่ใหญ่กว่าความบังเอิญกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้คุณค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตกำลังต้องการความชัดเจน ต้องการความมั่นคง หรือกำลังมองหาคำตอบว่าควรจะก้าวไปทางไหน ไพ่ทั้งสามใบที่ปรากฏตรงหน้าคุณตอนนี้ อาจเป็นสิ่งที่จักรวาลส่งมาให้คุณได้พบเจอในเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็เป็นได้ค่ะ มีพลังของความเข้มแข็ง พลังของความสมหวัง และพลังของความเคลื่อนไหวใหม่ๆ ที่กำลังรวมตัวกันในชุดไพ่ชุดนี้ เหมือนกับว่ามีบางอย่างกำลังจะเริ่มต้นขึ้น หรือบางอย่างที่คุณรอคอยมานานกำลังจะค่อยๆ ชัดเจนขึ้น คุณอาจจะรู้สึกได้แม้ต้องไม่มีใครบอก แค่การมาเจอคลิปนี้ก็ทำให้คุณรู้สึกว่ามีอะไรสักอย่างกำลังเรียกหาคุณอยู่ ถ้าหัวใจคุณกำลังถามคำถามบางอย่างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของทางเลือก หรือเรื่องของอนาคตที่คุณกำลังจะสร้าง ไพ่ทั้งสามใบนี้อาจจะมีคำบอกใบ้ที่คุณต้องการได้ยินค่ะ บางทีมันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเรื่องของจังหวะเวลาที่คุณพร้อมจะฟัง พร้อมจะรับ และพร้อมจะเดินต่อไปค่ะ
เมื่อมองไพ่ทั้งสามใบนี้รวมกัน คุณจะเห็นภาพของการเปลี่ยนผ่านที่สมดุลระหว่างแสงกับเงา ระหว่างความมั่นคงกับการเคลื่อนไหว พลังที่ปรากฏในชุดนี้ไม่ได้บอกว่าทุกอย่างจะง่าย แต่กำลังบอกว่าคุณมีทั้งพื้นฐานที่แข็งแรง มีความสุขที่รออยู่ และมีโอกาสใหม่ที่กำลังเปิดออกค่ะ มีพลังของผู้ที่ยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง มีพลังของครอบครัวหรือคนที่คุณรัก และมีพลังของข้อมูล หรือความคิดใหม่ที่กำลังจะเข้ามา สามสิ่งนี้เมื่อรวมกันแล้ว มันกำลังวาดภาพของคนคนหนึ่งที่กำลังเตรียมตัวก้าวเข้าสู่บทใหม่ของชีวิต โดยไม่ต้องทิ้งสิ่งที่สำคัญไว้ข้างหลัง แต่ในขณะเดียวกัน พลังเหล่านี้ก็มีเงาของมันด้วย อาจมีความรู้สึกว่าต้องควบคุมทุกอย่าง อาจมีความกลัวว่าความสุขจะไม่คงอยู่ หรืออาจมีความสับสนจากข้อมูลที่มากเกินไป ไพ่กำลังบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกหนี แต่เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ที่จะเดินผ่านไปด้วยค่ะ ในช่วงเวลาที่คุณมาเจอไพ่ชุดนี้ อาจเป็นช่วงที่คุณกำลังสร้างบางอย่าง กำลังรักษาบางอย่าง หรือกำลังตัดสินใจเรื่องบางอย่างที่สำคัญ พลังทั้งหมดกำลังบอกว่า คุณมีทุกอย่างที่ต้องการอยู่ในมือแล้ว แค่ต้องเรียงมันให้ถูกที่ ให้ถูกเวลา และให้ใจคุณพร้อมค่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่า แต่ละพลังในไพ่ทั้งสามใบนี้กำลังพูดอะไรกับคุณอยู่บ้าง และมันจะเชื่อมโยงกับชีวิตของคุณได้อย่างไร ภาพของ The Emperor คือภาพของผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์หิน มั่นคง ไม่หวั่นไหว ท่าทางเต็มไปด้วยความมั่นใจและอำนาจ มือข้างหนึ่งถือธาร อันเป็นสัญลักษณ์ของการปกครอง อีกมือหนึ่งถือลูกกลมที่หมายถึงโลกหรืออำนาจในการควบคุมชีวิตของตัวเอง ไม่มีอะไรในภาพนี้ที่ดูอ่อนแอ ทุกอย่างดูแข็งแกร่ง มีโครงสร้าง มีระเบียบ พลังของ The Emperor ในชุดไพ่ของคุณกำลังบอกว่าคุณกำลังถูกเรียกให้ยืนในตำแหน่งที่เข้มแข็งขึ้น อาจไม่ใช่ในแบบที่คนอื่นเห็น แต่เป็นในแบบที่คุณเองรู้สึก คุณอาจกำลังเจอสถานการณ์ที่ต้องการให้คุณตัดสินใจอะไรบางอย่างที่สำคัญ ต้องการให้คุณรับผิดชอบมากขึ้น หรือต้องการให้คุณกำหนดขอบเขตบางอย่างที่เคยปล่อยไว้ไม่ชัดเจนค่ะ บางทีคุณอาจรู้สึกว่าต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งให้คนอื่น ต้องเป็นเสาหลักให้ครอบครัว หรือต้องเป็นคนที่พาตัวเองไปข้างหน้า โดยไม่มีใครช่วย พลังของ Emperor ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเย็นชาหรือต้องโหดร้าย แต่มันหมายความว่าคุณกำลังต้องใช้พลังภายในที่เป็นของคุณ เพื่อสร้างบางอย่างที่มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นชีวิต ความสัมพันธ์ หรืออนาคตของคุณเองก็ตามค่ะ คุณอาจกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องวางแผนมากขึ้น ต้องคิดเป็นระบบมากขึ้น หรือต้องหยุดปล่อยให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามยถากรรม The Emperor กำลังบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องจับบังเหียนของชีวิตตัวเองไว้ ไม่ใช่ในแบบที่เครียด แต่ในแบบที่คุณรู้ว่าคุณกำลังมีทิศทาง คุณรู้ว่าคุณกำลังไปไหน และคุณพร้อมที่จะนำทางตัวเองไปที่นั่น แต่พลังนี้ก็มีส่วนที่ต้องระวังเช่นกันค่ะ บางทีคุณอาจกำลังควบคุมมากเกินไป อาจกำลังยึดติดกับความคิดว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่คุณคิดเท่านั้น หรืออาจกำลังกดดันตัวเองให้ต้องแข็งแกร่งตลอดเวลาโดยไม่กล้าแสดงความอ่อนแอ ไพ่กำลังบอกเตือนว่าความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ได้หมายความว่าไม่เคยพักผ่อน ไม่เคยขอความช่วยเหลือ หรือไม่เคยปล่อยวางค่ะ ในช่วงเวลาที่คุณกำลังดูอยู่นี้ ถ้าคุณรู้สึกว่ากำลังแบกรับอะไรหนักๆอยู่คนเดียว หรือรู้สึกว่าคุณต้องพิสูจน์ตัวเองกับใครบางคน พลังของ The Emperor อยากให้คุณหยุดมองที่การพิสูจน์ แล้วเริ่มมองที่การสร้าง การพิสูจน์เป็นเรื่องของอีโก้ แต่การสร้างเป็นเรื่องของเป้าหมายที่ชัดเจน คุณไม่ต้องทำให้ใครประทับใจ แต่คุณต้องทำให้ตัวเองมั่นใจในสิ่งที่กำลังทำอยู่ค่ะ อีกมุมหนึ่งของ The Emperor ที่สำคัญคือเรื่องของขอบเขต คุณอาจกำลังเรียนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณยอมรับได้ และอะไรคือสิ่งที่คุณไม่ยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นในความสัมพันธ์ ในงานหรือในการใช้ชีวิตประจำวัน การตั้งขอบเขตไม่ใช่เรื่องที่หยาบคาย แต่เป็นเรื่องของความเคารพตัวเองและเคารพผู้อื่น เมื่อคุณรู้ว่าคุณยืนอยู่ตรงไหน คนอื่นก็จะรู้ว่าควรปรับตัวอย่างไรกับคุณค่ะ
หลังจากพลังที่แข็งแกร่งและมีโครงสร้างของ The Emperor ไพ่ใบต่อมาคือ Ten of Cups ภาพของความสุขที่สมบูรณ์ ภาพของครอบครัวที่ยืนมองสายรุ้งบนท้องฟ้า เด็กๆกำลังเล่นอย่างไร้กังวล คู่รักยืนกอดกันด้วยความอบอุ่น และเหนือฟ้ามีถ้วยสิบใบ เรียงกันเป็นรูปโค้ง เหมือนสะพานแห่งความหวัง ที่เชื่อมระหว่างความฝันกับความจริงค่ะ พลังของ Ten of Cups คือพลังของการได้สิ่งที่ใจปรารถนา แต่ไม่ใช่แค่สิ่งของ หรือความสำเร็จภายนอก มันคือความสุขที่ลึกซึ้งกว่านั้น คือความรู้สึกว่าคุณมีคนที่รัก มีคนที่เข้าใจคุณ และมีชีวิตที่คุณภูมิใจได้ โดยไม่ต้องปกปิดอะไร ไพ่ใบนี้ในชุดของคุณกำลังบอกว่า สิ่งที่คุณกำลังสร้างด้วยพลังของ Emperor นั้น จะนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงได้ค่ะ คุณอาจกำลังอยู่ในช่วงที่ความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวเริ่มดีขึ้น หรือกำลังจะมีช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับคนที่คุณรักอย่างเต็มที่ บางทีมันอาจไม่ใช่เรื่องใหญ่โต แต่เป็นช่วงเวลาเล็กๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า นี่แหละ คือความสุขที่ฉันต้องการ อาจเป็นการนั่งคุยกับคนที่คุณรัก อาจเป็นการได้เห็นคนในครอบครัวยิ้ม หรืออาจเป็นความรู้สึกที่คุณได้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยและอบอุ่นค่ะ Ten of Cups ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบตลอดไป แต่มันหมายความว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว เส้นทางที่นำไปสู่สิ่งที่คุณใฝ่ฝัน ไม่ว่าจะเป็นความรักที่มั่นคง ครอบครัวที่อบอุ่น หรือชีวิตที่คุณรู้สึกว่าสมดุลและมีความหมาย พลังนี้กำลังบอกว่าสิ่งที่คุณหวังไว้ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมแล้วค่ะ แต่ในขณะเดียวกันไพ่ใบนี้ก็มีข้อเตือนใจเล็กน้อย บางทีคุณอาจกำลังรอให้ความสุขเกิดขึ้นเอง โดยไม่ได้สร้างมัน หรืออาจกำลังคาดหวังว่าคนอื่นจะต้องมาทำให้คุณมีความสุข Ten of Cups บอกว่า ความสุขที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่เกิดจากการที่คุณเลือกจะดูแลมัน เลือกจะให้ความสำคัญ และเลือกจะอยู่กับมันอย่างตั้งใจค่ะ ถ้าคุณมีคนที่คุณรักอยู่รอบตัว ไพ่กำลังบอกว่า อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์เหล่านั้นเป็นไปตามกระแสน้ำ อย่ารอให้มันดีขึ้นเอง แต่ให้คุณเป็นคนที่เริ่มสร้างบรรยากาศแห่งความรัก ความเข้าใจและความอดทน แค่การพูดคำดีๆ แค่การฟังอย่างตั้งใจ หรือแค่การให้เวลากับคนที่สำคัญ มันอาจเป็นเรื่องเล็ก แต่มันสร้างความสุขที่ใหญ่ค่ะ บางคนที่มาเจอไพ่ใบนี้ อาจกำลังรู้สึกว่าชีวิตยังขาดอะไรบางอย่าง ยังไม่สมบูรณ์ หรือยังรู้สึกโดดเดี่ยวแม้จะมีคนอยู่รอบตัว Ten of Cups อยากบอกว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้วัดที่ปริมาณ แต่วัดที่คุณภาพของความสัมพันธ์ คุณไม่ต้องมีคนเยอะ แต่คุณต้องมีคนที่ใช่ คนที่เข้าใจคุณ คนที่ไม่ต้องการให้คุณเป็นใครอื่นนอกจากตัวของคุณเอง ในช่วงเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่ากำลังโหยหาความอบอุ่น กำลังอยากมีใครสักคนที่เข้าใจ หรือกำลังอยากสร้างบางอย่างที่ยั่งยืนในชีวิต
พลังของ Ten of Cups กำลังบอกว่ามันเป็นไปได้ แต่มันเริ่มต้นจากการที่คุณเปิดใจรับมัน และเลือกที่จะเดินไปหามันด้วยตัวคุณเองค่ะ
ไพ่ใบสุดท้ายคือ Page of Swords ภาพของเด็กหนุ่มที่ถือดาบยืนอยู่บนที่สูง ลมกำลังพัดแรง เมฆเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น อยากรู้อยากเห็น และพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ ดาบในมือเขายกขึ้นสูง ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อเตรียมพร้อมและเพื่อแสวงหาความจริงค่ะ พลังของ Page of Swords คือพลังของความอยากรู้ ความอยากเรียนรู้ และการเปิดรับข้อมูลใหม่ๆ หลังจากที่คุณมีความมั่นคงจาก Emperor และมีเป้าหมายแห่งความสุขจาก Ten of Cups แล้ว Page of Swords กำลังบอกว่า ตอนนี้คุณพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตแล้ว อาจเป็นข้อมูล อาจเป็นความคิด อาจเป็นมุมมองที่ทำให้คุณเห็นอะไรบางอย่างชัดเจนขึ้นค่ะ คุณอาจกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องการหาคำตอบบางอย่าง ต้องการความชัดเจน หรือต้องการข้อมูลที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจ Page of Swords มาปรากฏเพื่อบอกว่า อย่ากลัวที่จะถาม อย่ากลัวที่จะค้นหา และอย่ากลัวที่จะเผชิญกับความจริง แม้ว่าบางทีความจริงอาจไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ยิน แต่มันคือสิ่งที่คุณต้องการเพื่อก้าวต่อไปค่ะ พลังนี้ยังบอกถึงการสื่อสารด้วย บางทีคุณอาจต้องพูดบางอย่างออกไป ต้องเขียนบางอย่างลง หรือต้องแสดงความคิดเห็นของคุณออกมาให้คนอื่นได้ฟัง Page of Swords ไม่ได้บอกให้คุณพูดโดยไม่คิด แต่บอกให้คุณพูดด้วยความตั้งใจและความกล้าหาญ บางครั้งการเงียบเป็นเรื่องง่าย แต่การพูดความจริงกลับต้องใช้พลังมากกว่าค่ะ ในช่วงเวลาที่คุณกำลังดูอยู่นี้ คุณอาจกำลังได้รับข่าวสารบางอย่างกำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือกำลังเริ่มเข้าใจบางเรื่องที่เคยสับสน พลังของ Page of Swords กำลังช่วยให้คุณเห็นภาพชัดขึ้น แต่อย่าลืมว่าข้อมูลเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ คุณต้องรู้ว่าจะเอาข้อมูลนั้นไปใช้ยังไง จะตีความมันอย่างไร และจะเชื่อมันมากแค่ไหนค่ะ แต่พลังนี้ก็มีด้านที่ต้องระวังเหมือนกัน บางทีคุณอาจกำลังคิดมากเกินไป กำลังวิเคราะห์จนลืมรู้สึก หรือกำลังหาข้อมูลจนเกินจนกลายเป็นว่าสับสนมากขึ้น Page of Swords เป็นพลังของจิตใจที่คมกริบ แต่ถ้าคิดมากเกินไปจนเหนื่อย มันก็อาจทำให้คุณไม่กล้าตัดสินใจ หรือไม่กล้าเดินหน้าไปค่ะ อีกอย่างที่ต้องระวังคือการใช้คำพูดโดยไม่ระมัดระวัง Page of Swords มีดาบ ซึ่งสามารถป้องกันได้ แต่ก็สามารถทำร้ายได้เช่นกัน ถ้าคุณกำลังจะพูดอะไรบางอย่างในช่วงเวลานี้ไพ่อยากให้คุณคิดก่อนว่าคำพูดนั้นมีจุดประสงค์อะไร เพื่อสร้างสรรค์หรือเพื่อทำลาย เพื่อความจริงหรือเพื่ออีโก้ของคุณเองค่ะ บางคนที่มาเจอไพ่ใบนี้อาจกำลังรู้สึกว่า ตัวเองมีคำถามมากมายที่ไม่มีคำตอบ หรือกำลังรู้สึกว่าข้อมูลที่ได้มานั้นขัดแย้งกันจนไม่รู้จะเชื่ออะไรดี Page of Swords อยากบอกว่า ความจริงไม่ได้อยู่ในข้อมูลที่มากที่สุด แต่อยู่ในความรู้สึกลึกๆของคุณเอง เมื่อคุณได้ข้อมูลแล้ว ให้นำมาเทียบกับสิ่งที่หัวใจคุณรู้อยู่แล้ว สัญชาตญาณของคุณจะบอกคุณเองค่ะ ถ้าไพ่สามใบนี้สะท้อนกับสิ่งที่คุณกำลังเจอ หรือคุณอาจจะรู้สึกเหมือนอยากพูดอะไรบางอย่างที่เก็บไว้ในใจมานาน หรืออยากแชร์ความคิดที่คุณคิดว่ามันสำคัญ บางที การพิมพ์มันออกมาในคอมเมนต์ แม้จะเป็นแค่ประโยคสั้นๆ ก็อาจทำให้คุณรู้สึกเบาใจ และเริ่มเห็นทางของตัวเองชัดขึ้นก็เป็นได้นะคะ
เมื่อมองไพ่ทั้ง สาม ใบนี้รวมกัน คุณจะเห็นเส้นทางที่ชัดเจนของคนคนหนึ่งที่กำลังเตรียมตัวก้าวเข้าสู่บทใหม่ของชีวิต คุณมีพลังของ The Emperor ที่ทำให้คุณมั่นคงและมีโครงสร้าง คุณมีเป้าหมายของ Ten of Cups ที่บอกว่าความสุขและความสมบูรณ์กำลังรออยู่ และคุณมีพลังของ Page of Swords ที่ทำให้คุณพร้อมจะเรียนรู้ พร้อมจะรับฟัง และพร้อมจะเปลี่ยนแปลงค่ะ ทั้งหมดนี้กำลังบอกคุณว่า ให้ยืนในพื้นที่ของตัวเอง ให้รักษาสิ่งที่สำคัญไว้ และให้เปิดใจรับสิ่งใหม่ที่กำลังจะมา คุณไม่ต้องทิ้งความเข้มแข็งเพื่อความอ่อนโยน และคุณไม่ต้องทิ้งความฝันเพื่อความปลอดภัย คุณสามารถมีทั้งสองอย่างได้ ถ้าคุณเดินด้วยความมั่นใจและเปิดใจ ในช่วงเวลาที่คุณมาเจอชุดไพ่นี้ บางทีจักรวาลกำลังบอกคุณว่า คุณพร้อมแล้ว พร้อมที่จะยืน พร้อมที่จะรัก และพร้อมที่จะเรียนรู้ สิ่งที่คุณกำลังสร้างอยู่นั้นไม่ใช่แค่ตอนนี้ แต่เพื่ออนาคตที่จะคงอยู่และมีความหมายค่ะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้มีทั้งความมั่นใจและความกังวลปนกัน มีทั้งความหวังและความสงสัย แต่นั่นคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เพราะถ้าทุกอย่างชัดเจนตั้งแต่ต้น มันก็ไม่ใช่การเดินทางอีกต่อไป ไพ่กำลังบอกว่าให้คุณยอมรับความรู้สึกเหล่านั้น แต่อย่าปล่อยให้มันหยุดคุณไว้ คุณกำลังอยู่ในจุดที่สามารถสร้างชีวิตที่คุณปรารถนาได้ ด้วยความมั่นคง ด้วยความรัก และด้วยความกล้าที่จะเผชิญความจริง สามสิ่งนี้เมื่อรวมกันแล้ว คือพื้นฐานที่แข็งแรงที่สุดที่ใครจะมีได้ค่ะ
สิ่งที่ไพ่ทั้งสามใบนี้อยากให้คุณทำไม่ใช่การรอคอย แต่คือการเริ่มต้น เริ่มจากการยืนหยัดในสิ่งที่คุณเชื่อ อย่ากลัวที่จะตัดสินใจ อย่ากลัวที่จะบอกว่า นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ หรือนี่คือขอบเขตของฉัน พลังของ The Emperor ต้องการให้คุณมีความชัดเจนภายในตัวเองก่อน แล้วโลกภายนอกจะค่อยๆ ปรับตามค่ะ ขั้นต่อมา ให้เวลากับคนที่คุณรัก ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่มีความหมาย อย่าปล่อยให้ชีวิตวุ่นวาย จนลืมว่าคุณทำทุกอย่างเพื่ออะไร พลังของ Ten of Cups บอกว่า ความสุขไม่ได้เกิดจากการทำงานหนักอย่างเดียว แต่เกิดจากการที่คุณหยุดและซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วด้วยค่ะ และสุดท้าย อย่ากลัวที่จะเรียนรู้ อย่ากลัวที่จะถามคำถาม อย่ากลัวที่จะเผชิญกับความจริง พลังของ Page of Swords บอกว่า การเติบโตไม่ได้เกิดจากการหลบหลีก แต่เกิดจากการเผชิญหน้า เมื่อคุณรู้ความจริง คุณจะได้เลือกว่าจะทำอะไรกับมัน และนั่นคือเสรีภาพที่แท้จริงค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตกำลังสับสนในช่วงเวลานี้ ให้เริ่มจากการถามตัวเองว่า ฉันอยากให้ชีวิตของฉันมีหน้าตาแบบไหน แล้วค่อยๆเดินไปทีละก้าว ไม่ต้องเร็ว แต่ต้องมั่นคง ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ต้องตั้งใจ ไพ่กำลังบอกว่า คุณมีทุกอย่างที่ต้องการอยู่ในตัวแล้ว แค่ต้องเรียงมันให้เป็นรูปเป็นร่างค่ะ
ถ้าไพ่ทั้ง สาม ใบนี้สะท้อนกับสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกอยู่ในช่วงเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้ ขอให้คุณเก็บพลังของมันไว้ในใจ ให้มันเป็นแสงที่นำทางคุณในทางที่คุณกำลังจะเดินต่อไป บางทีมันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญที่คุณมาเจอไพ่ชุดนี้ แต่เป็นสัญญาณที่จักรวาลส่งมาให้คุณในเวลาที่คุณพร้อมจะรับมัน คุณมีความเข้มแข็ง คุณมีความรัก และคุณมีความกล้าที่จะเผชิญอนาคต สามสิ่งนี้เพียงพอแล้วที่จะพาคุณไปถึงที่ที่คุณปรารถนา แค่อย่าหยุดเดิน อย่าหยุดเชื่อ และอย่าหยุดฟังเสียงภายในของคุณเองค่ะ ถ้าไพ่ชุดนี้ตรงกับสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ คลิปถัดไปอาจจะมีคำบอกใบ้ต่อให้คุณก็เป็นได้ บางทีสัญญาณของจักรวาลไม่ได้มาครบในคลิปเดียว แต่มันมาทีละน้อย ทีละคลิป ทีละช่วงเวลาที่คุณพร้อม ถ้าคุณอยากรู้ว่าเรื่องราวของคุณจะต่อยังไง กดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เจอกันอีกครั้ง ตอนที่พลังของเราตรงกัน ขอให้คุณเดินทางต่อไปด้วยความมั่นใจ ด้วยความรัก และด้วยความหวังที่สดใสค่ะ